สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เบลล่า ราณีพลาดหนึ่งครั้งฝังใจตลอดชีวิตยอมบอกเรื่องที่ทำให้เสียใจสุดนับว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกที่ยิ่งโสดยิ่งฮอตสำหรับเบลล่า ราณีที่ล่าสุดได้ออกมาเปิดใจในเรื่องที่หลายคนไม่เคยรู้ผ่านรายการพลอยกับเบล อี พี สิบเก้า ทางช่อง YouTube พลอยแอนด์เบลโดยช่วงหนึ่งเบลล่าได้เผยเรื่องที่ทำให้ร้องไห้เสียใจที่สุดในปี สองพันยี่สิบสอง โดยมีรายละเอียดว่ามันเหมือนมีงานอีเวนต์งานหนึ่งที่งานมันผิดพลาดเราเสียใจนิดหนึ่งที่เสียใจเราตั้งใจอยากให้งานมันสมบูรณ์ตั้งใจจะเอาความสุขไปให้คนดูแต่ผิดพลาดอะไรหลายอย่างลำโพงผิดคิวดนตรีผิดคิวแสงมันผิดคิวเลยรู้สึกเสียใจที่เขาอุตส่าห์สละเวลาของเขามาดูเบลแล้วทำไมเบลไม่สามารถทำให้เขาได้อย่างที่เขาต้องการก็คือทำให้ เอฟ ซี ผิดหวังแต่ก็รู้สึกภูมิใจกับตัวเองว่าแบบอย่างน้อยฉันก็รับผิดชอบบนเวทีอย่างสมบูรณ์แบบแล้วแต่เป็นคนไม่คิดในแง่เลวร้ายเลยไงพอเกิดกรณีเลวร้ายขึ้นมาเลยตกใจอะท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก เรียลโฮมไลฟ์ ดอท อินโฟ ขอบคุณครับ